คือเขาเอาไว้แค่พ่อแก่นะ
พ่อแก่ท้าวเวสครับพี่
ตอนนี้คือ ข้างในเคลียร์เรียบร้อยคือแม่เขายอมถอนสิ่งไม่ดี เราก็จัดไป สวดถอน เราก็ใช้ของครูนะถอนครูถอนครูก็เรียกว่าเพชรตัดเพชรเขาใช้นี่คือบูชาครูส่วนใหญ่คนน่ะสมัยก่อนหรือครูบาอาจารย์น่ะเขาก็จะใช้น้ำมนต์นี่แหละ เป็นค่าครูอ่ะ เราก็ต้องถอนครูอ่ะ แป๊บนึงนะ เจมมา เร็ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจุดธูปไปเนี่ย เจมอ้าปาก อ้าปาก
เอ้ยวันนี้วันพระใหญ่ผมกินไม่ได้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้คือแก้ของ อันนี้คือใช้กระถาง เฮียนิดเดียวพ่นออกมา ไม่ครับพ่นออกมา พ่นไปพ่นนู่นพ่นพวกกุมาร พ่นกุมารนะพ่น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 พวกกุมาร เออ พ่นกุมาร พ่นดับทูบไปพ่นดับทูบไปพ่นทูบไปต้องพ่นนะ อ่ะ ช่วยทยอย รับต่อได้ไหมเอาไปข้างล่างชั้นล่าง
ไป ทีมงานช่วยกันมา
แก้วเลยแก้วเลย ป้ายยักษ์ป้ายอะไรอ่ะป้ายตำหนักอ่ะ เชื่อเหลือเกินว่าหลายเคสต่อให้สิ่งที่คุณห่วงมากแต่ถึงเวลาคุณเจ็บปวดอ่ะคุณเจ็บคนเดียว ไม่มีใครทุกข์ทรมานกับคุณเวรกรรมเนี้ยมันกำลังเข้าตัวและที่สำคัญถ้าเราไม่แก้ไขผมเชื่อว่าไอ้พวกจิตวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ที่แม่เคยทำน่ะมันต้องเข้าเล่นงานหยกหรือพี่สาวหรือน้องสาวหยกแต่สุดท้ายเราบอกแล้วว่าผมทั้งสี่คนและทีมงาน เราเนี่ย เราทำด้วยใจบริสุทธิ์เพื่อให้เขาเหล่านั้นนะได้อยู่รอดและดูแลเลี้ยงครอบครัวได้เพราะเราไม่มีจุดประสงค์อื่นใดนอกจากคำว่าหวังดีเดี๋ยวเฮียนัทกับเจมอ่ะเขาเรียกว่าไงลำเบิกเนตรลำถวาย พรให้กับกุมารก่อนที่พวกเขาจะกลับภพภูมิ
ไอ้ลำเหมือนไอ้วันนั้นอะนะ
อาจจะไม่เหมือนดิเพราะวันนี้
วันนี้ไม่มีชุด
ไม่ เฮียกับเจมฟังนะเวลาเขายกครูเขาต้องแต่งหน้าแต่งตาไล่ลำเฮียกับเจมคือเป็นตัวแทนของรายการเราในการไล่ลำถวาย ให้กับเทพดูแต่ว่ามันต้องใช้3คนนะ
ไอ้นาว
ไอ้นาวมาด้วย
โอ้โห
อุ้ยนาว
ไอ้นาวถือว่าเองเป็นตัวแทนพี่พี่โดนหนัก หมดแล้ววันนี้
โอเคอ่ะ
มา
3คนอ่ะลำนู้นออกมาเสร็จแล้วเราจบแล้ว
วิญญาณต่างๆที่มาทำร้ายแม่อยากฝากอะไรพูดเลย
ก็ ให้หลุดพ้น จากวินาทีนี้เป็นต้นไปเลยค่ะอย่าได้กลับมาจองเวรกันอีกไม่ต้องมายุ่งกับพวกกูอีกแล้ว
ไปหนึ่งสอง